แจ้งข่าวดีล่าสุดเพิ่มของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนสูงสุด หนึ่งพัน บาท ใครได้รับบ้างต้องทำอย่างไร ล่าสุดมีการเพิ่มเติมแล้ว เป็นสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐ มีให้กับประชาชนทุกคน ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา มีการอัปเดตเรื่องของขวัญปีใหม่ว่ายังไม่หมด มีการมอบความสุขให้ประชาชนเพิ่มเติม หลังจากที่มีประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ก็เห็นชอบมาตรการของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน ในส่วนของกระทรวงพลังงานที่ได้มีการนำเสนอไป รองนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวว่า ในช่วงปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุข ประชาชนได้เดินทางกลับภูมิลำเนาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอย จึงมีการสั่งงานให้หน่วยงานเกี่ยวข้องจัดของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ในส่วนของการเดินทางประชาชนสามารถนำรถยนต์เข้าตรวจสภาพ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก่อนเดินทางในช่วงปีใหม่ที่สถานีบริการฟิกออโต้จำนวน สามสิบห้า รายการ พร้อมให้บริการเติมลมยางไนโตรเจน และปะยางฟรี ในเรื่องของการจับจ่ายยังมีการปรับลดราคาสินค้าช่วยลดภาระการใช้จ่าย รวมถึงช่วยป้องกันและลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด ท่านใดที่จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ก็จัดแคมเปญฉลากเบอร์ ห้า โฉมใหม่ให้ลุ้นโชคใหญ่ โดยการมอบสิทธิ์ส่วนลด ซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ติดฉลากเบอร์ ห้า โฉมใหม่ได้สิทธิ์ สองร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าด้วย รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย สิทธิ์ ซื้อกับห้างที่ร่วมรายการเช่น โฮมโปร เมกะโฮม เดอะมอลล์ ไทยวัสดุ พาวเวอร์บาย พาวเวอร์มอลล์ สยามพารากอน และ ดีเอ็มโพเรียม รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนว่าจะครบสิทธิ์ และทุกใบเสร็จท่านได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาท ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นของขวัญดีๆจากภาครัฐ ซึ่งในปีนี้มีมอบให้ประชาชนมากมาย และอีกหลายๆหน่วยงานของภาครัฐ ก็จะมีของขวัญดีๆแบบนี้ออกมาให้อย่างต่อเนื่อง